ครับสวัสดีพี่ๆนะนะและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมช่างเมืองสยามนะครับ วันนี้ก็จะมาเช็คตู้เย็นครับ อาการ ชั้นข้างล่างครับ ไม่เย็นครับ แต่ถ้าถอดปลั๊กออกนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้สักคืนครับ หรือว่าสองคืนครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นตู้ฮิตาชินะครับ รุ่นสองร้อยนะครับ อันนี้ผมเสียบไว้ ได้หนึ่งคืนครับ อันข้างบนนี่เป็นอุณหภูมิข้างนอกนะครับ ดูข้างล่างอันนี้คืออุณหภูมิข้างตั้งข้างตู้ข้างล่างนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง จุดสอง องศานะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันมีอาการแบบนี้นะครับ ถอดปลั๊กทิ้งไว้ประมาณวันถึงสองวัน แล้วก็กลับเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ให้ พี่ เอฟ ซี ลองเช็คพวก ฮีเตอร์นะครับ พวก เทอร์โมฟิวส์นะครับ นี่ครับ มันจะอยู่ข้างบนนะครับ สังเกตดูนะครับ ของฮิตาชินะครับ ไอสายน้ำเงินนะครับ กับสายสีแดงข้างล่างนี้นะครับ มันจะเป็นฮีเตอร์นะครับ ไอสายสี แดงกับน้ำเงินนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเทอร์โมฟิวส์นะครับ ไอตัวนี้ถ้ามัน เป็นน้ำแข็งนะครับ จะทำให้ช่องข้างล่างนะครับ ไม่เย็นนะครับ ความเย็นก็จะเริ่มหายหายไปนะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ หรืออาทิตย์กว่านะครับ แล้วแต่เราเปิดปิดบ่อยแค่ไหนนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะครับว่า ตัวไหนเสียนะครับ ถ้าอาการแบบนี้มันต้องมีตัวเสียครับ ไม่ฮีเตอร์ก็เป็นเทอร์โมฟิวส์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ จับถ่ายเองนะครับ ไม่มีได้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ มันก็อาจจะ เมาหัวนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัด ฮีเตอร์ก่อนนะครับ ว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องแกะไอตัวแฟนการ์ดสีดำนี่ออกมานะครับ วัดแค่นี้เราก็รู้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาวัดกันเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แกะฟอยล์ตัวนี้ออกมานะครับ มันจะมีฟอยล์ติดนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะ แกะออกมานะครับ แกะฟอยล์ออกนะครับ ฟอยล์นี้เขาสำหรับ หุ้มไว้ไม่ให้มันเป็นมันเกิดขี้เกลือนะครับ นี่ครับสองตัวนี้ครับ ทีก็ตั้งเป็นโอห์มนะครับ นะครับนี่ครับ ตั้งเป็นโอห์มนะครับ นี่นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ฮีเตอร์น่าจะขาดครับเดี๋ยวผมวัดเทอร์โมฟิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับ ถ้ามีอาการแบบนี้ก็ ถ้าไม่เทอร์โมฟิลก็เป็นฮีเตอร์นะครับ มีสองตัวนะครับที่จะเสียนะครับ นี่นะครับเทอร์โมฟิลครับเทอร์โมฟิลนี้ตัวมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแถบนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ วัดให้มันมีเสียงติดๆนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับ มีเสียงนะครับใช้งานได้นะครับเทอร์โมฟิลไม่เสียนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะฮีเตอร์ออกมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นานๆจะได้มาถ่ายให้ดูนะครับ มีปัญหาติดขัดอะไรก็ สอบถามมาได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเทอร์โมฟิวส์นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เสียนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะฮีเตอร์ออกมาให้ดูนะครับ ให้ดีมันจะมีน็อตยึดนะครับ ยึด ตัวยึดล็อกฮีเตอร์อยู่นะครับ ขันออกก่อนนะครับ มันจะออกง่ายนะครับตัวนี้ ถ้าไม่ยึดจะออกได้ครับ แต่มันจะออกยากนะครับ แล้วก็เราก็ยกแผงคอยเย็นออกมานะครับ เบาๆมือนะครับ จะบังนิดนึงนะครับ เวลายกก็เบาๆมือนิดนึงนะครับ ดันขึ้นแล้วก็ยกออกมานะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ ล้วงข้างหลังเลยนะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนมากก็สาเหตุมันก็ไม่ต่างกันนะครับ น้ำเข้าเข้าไปข้างในนะครับ นี่นะครับขาดจริงๆด้วยนะครับ ดูนะครับ ขดฮีเตอร์อยู่ข้างบนนะครับ ปกติมันจะอยู่เต็มนี่นะครับ พี่นานาสังเกตดูนะครับ มันจะเป็น สนิมนะครับ เป็นขี้เกลือนะครับ แสดงว่ามีน้ำเข้าไปนะครับ ทำให้มันขาดนะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆถามว่าแบบนี้ เราไม่เปลี่ยนได้ไหมจริงๆก็ได้นะครับ แบบนี้เราก็ดึงดึงมานะครับ ดึงมาต่อนะครับ ต่อจากที่ขั้วของมันครับ มันก็จะใช้งานได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากผมจะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าถ้าดึงมา มันเป็นสนิมไปแล้วนะครับ มันก็จะใช้อยู่ได้ไม่นานนะครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่มันก็จะทนครับ แล้วก็ถ้าเราได้มาใหม่มาได้อันใหม่มานะครับ ก็เอาพวกซิลิโคนครับ อุด ดูมันครับ อุดดูที่สายไฟเข้าไปนะครับ ตรงนี้หัวท้ายหัวท้ายนะครับ กันอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าได้มามันจะไม่มีนะครับ มีแต่จระบีนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ มันขาดนะครับนี่ ขาดอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติไอ้แถบดำๆนี้นะครับ มันจะยาวเต็มเลยนะครับ ตัวนี้มันขาดไปนะครับ ฮีเตอร์ขาดนะครับ เปลี่ยนฮีเตอร์ก็ใช้งานได้นะครับ อาการนี้ก็ ใช้ได้ประมาณ อาทิตย์อาทิตย์กว่านะครับ มันจะทำให้ มันจะเป็นน้ำแข็งนะครับ ข้างล่างจะไม่ค่อยเย็นนะครับ แต่ข้างบนจะใช้งานได้นะครับ แล้วถอดปลั๊กทิ้งไว้ประมาณสองวันนะครับ แล้วก็ลองมาเสียบไว้นะครับ เสียบเหมือนเดิมนะครับ มันจะกลับมาใช้งานได้ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ สันนิษฐานไปก่อนนะเลยนะครับว่าฮีเตอร์กับอ่าเทอร์โมฟิวส์นะครับขาดนะครับ เสียนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ เยี่ยมนะครับ นี่ครับผม